สวัสดีเจ้าเปื้อนๆ วันนี้มีหยังมาแหมแล้ว วันนี้มากิ๋นขาหมูเจ้า คุณสามีเปิ้นอยากกิ๋นขาหมูอบ เฮาก็เลยไปซื้อขาหมูมาค่ะ จัดไปสองขา บ่ได้ขาใหญ่เต๊อะ ขาเหมาะๆ เนี่ย สองขา แต่ถามว่าเกยเยียะกั๋นก่อ บ่เกยเยียะสักเตื้อ แต่เขาว่าเคย สามีอะเกยเยียะหมูกรอบ แต่เนี่ย ขาหมูเนี่ยครั้งแรก ก็ถามกั๋นไปกั๋นมาว่า เธอจะต้องเอาไปต้มก่อ จะอั้นจะอี้ก่อ ถามหญิงนุ้ย หญิงนุ้ยบ่ฮู้เรื่องสักอย่าง เรื่องกับปงกับข้าว เพราะเยียะกับข้าวบ่จ่างแต่ก่อนน่ะ ก็เลยไปผ่อในเน็ต ก็ได้มาต๋ามเนี่ยเจ้า ตังในนิ่มนะ แต่ว่าหนังมันยังบ่กรอบ สามีเปิ้นก็เลาะ เลาะ เลาะออกไปก่อน เลาะจิ๊นหมูอะ เปิ้นก็ยังมานั่งกึ๊ดผ่อเลย ถ้าน้องเลาะคนเดียวนี่ ใผจะบ่ได้กิ๋นเจาะ ใผจะเละไปหมดอะ เออ นะ แล้วก็แกก็เยียะของแก ก้อยๆ เลาะ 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 เออ ดี ทีนี้เนี่ย หมูตังในเนี่ย ฮู้สึกว่า นางจะใส่เฉพาะเกลือกับพริกป่นน่ะ เพราะว่าก็กั๋วมันเผ็ด แต่พริกป่นตี้นี่แปลกอย่างนึ่งน่ะ มันบ่เผ็ดผ่อ มันเหมือนมันจะเผ็ด แต่มันไม่เผ็ดนี่แน่ แล้วก็เปิ้นก็ใส่ไอ้น้ำกระเทียม ใส่กระเทียมเป๋นกีบเป๋นกีบ กระเทียมโทนนั่นน่ะ แล้วก็ใส่กับใบหยังก่อ โรสแมรี่อีกอะหา นะ พอดูจิ๊นตังในดู โอ้ เป๋นกุ้ม เป๋นกุ้มเด้งดึงดึงดึงเลย น้องจิมละเจ้า จิ๊นเนี่ยเหมาะ ส่วนนี้ก็กิ๋นกับหมูนั่นแหละ ก็เป๋นมันฝรั่ง หัวหอม มะเขือเทศ หัวหอมใหญ่ แล้วก็อบ แล้วนี่ก็เป๋นหนังหมูตี้เฮาเลาะตะเกีย เอาไปอบแหมรอบนึ่ง หื้อมันกรอบๆ นี่ได้แล้วเจ้า ข้าวตอนวันนี้ก็จะประมาณนี้
จะมากิ๋นหนังหมูหื้อกิ๋น หื้อเปื้อนๆ ฟัง